เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้า Toyota Camry นะครับ คันนี้เป็นรถบ้านนะครับ รถบ้านๆเดิมๆกันเลยนะครับ โฉมท้ายย้อยปี สองพันหนึ่ง นะครับ เครื่องดีเกียร์ดีครับ ไม่มีกระตุก น้ำไม่ดันควันไม่มีครับ คันนี้ช่วงล่างดีด้วยครับพร้อมใช้งานนะครับ เดินทางไกลได้สบาย ซื้อไปก็ใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องซ่อมรายวันกันนะครับ พิกัดดูรถอยู่บางบัวทองครับ คันนี้ สภาพเดิมๆเลยครับ รถบ้าน ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ภายในสวยงามสะอาดตานะครับ เป็นเบาะหนังทั้งหน้าทั้งหลังเลยครับ เบาะปรับไฟฟ้าครับ พรม สาม ดี เบาะสภาพดีนะครับ พรมด้านล่างสะอาดสะอ้านครับ พื้นที่ห้องโดยสารสะอาดกว้างขวางนั่งสบาย เบาะหนังทั้งหน้าหลังนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนก็มีให้ครบครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้าไปได้นะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ